สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ อ่า พี่อ้อยเมื่อเช้านี้นะคะ ไปหาหมอเนาะก็ มีพัสดุมาหนึ่งชิ้นนะคะ มาดูกันเนาะว่า จะเป็นอะไรเนาะจริงๆพี่อ้อยยังคิดว่ายังจะไม่ถึงนะคะ เพราะว่ากลับมาถึงบ้านแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มองอะไรเลยเนาะเข้าบ้านก็รีบอาบน้ำนะคะ เพราะว่าออกไปข้างนอกมาเนาะ มาดูซิว่า คืออะไร <laughs> ห่อมาอย่างดีเลยจ้ะ ห่อมาอย่างดีเลย มาดูสีว่าข้างในคืออะไร <laughs> ฟักแมวค่ะ ฟักแมวนะคะ ฟักแมว อ่า ฟักแมวนี่ส่งมาจาก ลูกแสบนะคะ ลูกแสบนะคะ จากน้องแสบครัวบ้านแสบเนาะ ก็ลูกแสบห่อมาอย่างดีเลยนะคะ ลูกแสบ อ่า โทร โทรมาหา โทรมาหาพี่อ้อยก่อน นะ ก่อน ก่อนที่ ก่อนที่ลูกแสบจะส่งของมาเนาะ เขาบอกว่า อ่า แม่จ๋า หนูจะส่งฟักแมวไปให้แม่เนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ยังบอกว่าของ ของลูกซื้อมาขายนะคะ ซื้อมาขายเนาะ ก็ยังบอกว่าแม่เอาไว้ขาย เขาบอกว่ามันมาเที่ยวนี้เข้ามาเยอะมากนะคะ เข้ามาเยอะมาก แล้วก็หนูเขาก็จะขายจะในกลุ่มของเขาก็คือสายอะไรนะคีโตประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็น อาหารที่เขาเอาไปทำเกี่ยวกับพวกลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหารอะไรประมาณนั้นเนาะพี่อ้อยก็เรียกไม่ถูกนะคะ ก็ส่งมาให้พี่อ้อยอ่ะหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งกล่องเนาะยังมีอีกนะคะข้างล่างเนาะไม่ได้เอาขึ้นมานะ แล้วก็ ก็ไม่ได้คิดว่าจะถึงวันนี้นะคะ เพราะว่าลูกเพิ่งบอกเมื่อวานเองเนาะเพิ่งบอกเมื่อวานเอง แล้วก็วันนี้ของก็มาถึงนะคะ ก็คือไวไวมากๆเลยเอ่อตอนนี้ทางระบบนะคะ ทาง เคอรี่เขาก็น่าจะส่งงานได้เร็วขึ้นนะคะ ลูกบอกว่าเที่ยวนี้มาเยอะนะคะ แล้วก็ ผิวเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่ก็ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่มากๆนะคะ ก็ถือว่าลูกใหญ่เนาะ ลูกใหญ่ค่ะตอนเห็นลูกบอกว่าธรรมดาแล้วปกติมันจะเคยใหญ่กว่านี้นะคะ แต่คราวนี้เขาบอกว่าไม่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่สำหรับแม่แม่ก็ว่าลูกใหญ่อยู่นะลูกนะ อันนี้เนาะเดี๋ยวก็ เอาไปทำผัดใส่ไข่ <laughs> คือคือจะชอบผัดใส่ไข่นะคะเขาจะอร่อยมาก นี่ยังมีข้างล่างยังมีอีกนะคะ ไม่ได้เอาออกมาเนาะ ไม่ได้เอาออกมา เพราะว่าเขาห่อมาดีแล้วเนาะที่จริงกะว่ายังจะไม่ได้ทำคลิปวันนี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วก็จะว่าเอาไว้ทำพรุ่งนี้ แต่ว่าพอดีลูกชายบอกว่าแม่ทำไปเลย เพราะว่าของมาแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้ไม่นั่น ก็คือลูกแสบสั่งมาขายนะคะ สั่งมาขายแต่ว่าของพี่อ้อยไม่ได้ซื้อนะคะ ลูกแสบส่งมาให้ อุ้ย <laughs> ดึงหลุดเลย ดึงหลุดเลย นะคะ ลูกแสบส่งมาให้เนาะ ก็ อ่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกแสบมากๆเลยนะลุงนะอ่าน้องน้องเขาเวลามีอะไรนะคะ มีอะไรที่แบบ อ่า อร่อยอร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาทำมันทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าคิดถึงแม่จัง <laughs> ไอ้นู่นก็อยากส่งมาให้แม่นี่ก็อยากส่งมาให้แม่บางสิ่งบางอย่างบางทีมันส่งมาไม่ได้นะคะ ส่งมาไม่ได้ เพราะว่าอ่ากว่าจะมาถึงเราอย่างเงี้ย คือของเขาก็จะจะมีปัญหาไปเนาะจะมีปัญหาเขาก็จะมาไม่มาถึงเรา มันก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้อันนี้มันไม่มีปัญหาเนาะคือเพื่อพวกเปลือกพวกอะไรถ้าเราไม่ใช้เราก็เราก็สามารถปอกทิ้งได้เนาะ ก็จะค้ำอ่าจะเป็นอ่านั่นเป็นนิดๆนะคะ เนื่องด้วยที่ว่าน้องน้องบอกว่าของเขาสั่งมาเยอะนะคะ สั่งมาเยอะมากๆ ก็ส่งส่งส่งไปแล้วก็ อ่าให้พี่ๆบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นเนาะแต่ส่วนนี้ก็ส่งมาให้แม่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะฝากฝากนะคะ ฝากน้องๆนะคะที่ที่ติดตามพี่อ้อยเนาะ ก็ฝากไปติดตามลูกแสบด้วยนะคะ ลูกแสบก็ทำคลิปอาหารเหมือนกันนะคะ ก็บ้านอยู่ที่พิษณุโลกนะคะเขาก็จะเป็นแบบ อ่าเวลาเขาเก็บผักเขาก็จะเป็นแบบอาหารบ้านๆเนาะก็จะออกไปเก็บผักบุ้งเก็บผักตำลึงผักหวานผักปลาผักหน่อมงหน่อไม้อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มาทำคลิปนะคะ เอามาทำคลิปเอามาทำอาหารนะคะ ก็ยังไงก็ฝากนะคะ ฝากฝากฝากลูกแสบด้วยนะคะ ฝากครัวบ้านแสบด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เราก็ เราถึงจะอยู่กันได้เนาะสังคมสังคมของคนทำช่องนะคะ ก็ไม่ทิ้งกันเนาะพึ่งพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็ฝาก ติดตามกันนะคะฝากติดตามกันด้วย แล้วก็ให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณลูกแสบนะลูกนะอ่า แม่เดี๋ยวแม่ใส่แม่ทำคลิปแล้วแม่จะลงอีกทีนะลูกนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ